สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม เช่นเคยนะครับ หาสาระยืนยังเซ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เกี่ยวกับการเป็นอยู่มามาป่ายางนะครับ <laughs> วันนี้นี่ครับบรรยากาศ นี่ป่ายางไม่ได้มาตั้งนานเลยนะครับ นี่นี่มีกระท่อมปึ๊บก่อไฟไว้ไล่ยุง มากับลุงเหวียนเช่นเคยครับกำลังมาตามหาวัตวัตถุดิบหลักครับ เพื่อจะทำเมนูคอยติดตามครับ นี่ครับ มากับลุงเหวียนกำลังรับมีด เพื่อตามหาวัตถุดิบนะครับ นี่กับข้าวที่เตรียมมา มีปลาทู แล้วก็แหนม หนัง หนังหนังควายนะครับ หนังควายหรือหนังวัวก็ไม่รู้
ฟ้าทมุงเนาะ
นี่ครับ เอาไว้ เป็นอาหารชั้นดีอ่ะชั้นดี <laughs>
ใส่ไปเนาะ
ปึ๊บ
โอ้ยได้เรื่องแผ่นไป
นี่ครับ ความเป็นอยู่ นี่มีที่นอนเตรียมมาแล้ว อันนี้ไม่ได้มานานนะครับ หลายปีมากประมาณห้าหกปีมั้งครับยางยังไม่ได้กรีดเลย ก็ว่าจะเริ่มกรีดปีนี้ครับผม นี่ครับสุมไฟไว้สองที่ อันนี้สุมไว้ไล่พวกแมงป่องพวกไอ้มดพวกงูที่มันมาอยู่เก่าแล้วครับสุมไว้เพื่อไล่ นี่ครับ วิวบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไร่ของหมู่บ้านปางช้างนะครับ ฝั่งนู้น ข้างล่างนู้นก็จะเป็นลำห้วยนะครับ มีลำห้วย นี่ครับ โอเคครับคอยติดตามครับว่าจะได้วัตถุดิบอะไร นี่นะครับ นี่คือพริก พริกสด แล้วก็พริกแห้งอยู่นู่น <laughs> พริกแห้ง มีข้าวสาร อันนี้ข้าวสารนะครับ อันนี้พริกแห้ง อันนั้นสบู่แชมพู มีด มีดเล็ก แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือกับข้าวที่เตรียมมา อะไรเนี่ย ยำไก่ครับ คล้ายๆกับขาวัวครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจัดการยำไก่ให้เอ่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมชมกันครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น มีขนมขนม มีน้ำดื่ม น้ำใช้ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์กดติดตามครับ นี่ครับ ถึงเวลารับประทานข้าวแล้วนะครับ มีผมก็เอาพริกไปจีไฟ จีจีทานนะครับ เพื่อมากับแก้มเพราะว่าไอ้ยำตรงนี้มันไม่ค่อยเผ็ดนะครับ ผมว่านะ แล้วก็มีข้าวเหนียวที่เตรียมมา แล้วก็ยำไก่เนี่ยครับ แล้วก็พริกพริกเผาพริกจี <laughs> นี่ครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ คือกำลังมาเตรียมการนะครับเพื่อนๆ คือเตรียมการที่จะหาวัตถุดิบนะครับ คอยติดตามนะครับว่ามันจะวันนี้จะได้วัตถุดิบ เป็น สัตว์ชนิดไหนครับ <laughs> อันนี้ขอกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมต้อง หิวข้าวครับ เดินทางระยะทางไกลมากนะครับ ผมก็เลยเอามอไซค์มาแล้วทางก็รก แล้วก็ ลำบากอะครับ ขึ้นเขาลงเขามา <laughs> อันนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ ยำไก่ <laughs> จัดเข้าไป อืม นี่ครับ ให้กี่ๆไว้ <laughs> ดีนะครับ ไอ้บรรยากาศ แถวบ้าน ชีวิตบ้านนอกนะครับ คนอยู่ไร่สวนไร่ยาง ช่วงนี้เป็น สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย เพราะว่าผม อยู่แหล่งที่ชุมชนอย่างนี้มันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าท่าครับ คืออยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ยิ่ง <coughs> โทษนะครับ มันเป็นช่วงเวลาระยะเวลาที่เขากักตัวไว้ครับ ผม ผมก็เลยคิดว่า อยู่ที่บ้าน ไร้ซึ่งประโยชน์อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือส่วนความคิดส่วนตัวของผม ผมก็เลยหา คอนเทนต์ให้ตัวเองอย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบมาอยู่ป่ายางดีกว่าเงี้ยครับ คือหาวัตถุดิบ ไป ทำอะไรกินไปอย่างเงี้ยครับ ถางหญ้าไป ดายหญ้าไป <laughs> อย่างเงี้ยครับ <laughs> เพื่อนๆคนไหน อยากจะทำแบบผมก็ได้นะครับ <laughs> เป็นแบบชีวิตธรรมชาติอย่างเงี้ยครับอ๋อสดชื่น เฮฮาไป <laughs> แป๊บนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวครับ ยำไก่ ยำไก่บ้านนะครับ นี่ แปลกอย่างหนึ่งนะครับ texture ที่เรากิน กินข้าวอยู่ที่บ้านกับกินอยู่ที่ไร่อย่างเงี้ยครับ มันจะแตกต่างกันเลย ผมว่ากินข้าวอยู่ที่ไร่เนี่ยครับ มันจะ เหมือนเป็น texture ที่เด็ดกว่าครับ ดีกว่า <laughs> รอติดตามนะครับ อี พี ต่อไป จะเป็นเมนูอะไร ติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อให้กำลังใจ สำหรับ หาสาระยืนยังเซด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ